สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนายอยากชวนเพื่อนๆมาคุยกันในเรื่องสำคัญมากๆเรื่องหนึ่งค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากใช้ไพ่ Oracle นะคะ เพื่อ พัฒนาตนเองแล้วก็ค้นหาคำตอบในชีวิตค่ะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ คือการอ่านไพ่ Oracle อย่างไร ไม่ให้หลงทางหรือว่าเข้าข้างตัวเองค่ะ เพราะหลายๆครั้งนะคะ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราได้ไพ่อะไรนะคะ แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเราเนี่ยตีความไพ่ใบนั้นยังไงนะคะ และเราเนี่ยกำลังเอาใจของตัวเองเนี่ยนำหน้าความเป็นจริงอยู่หรือเปล่า จากจุดนี้นะคะ เราควรเรียนรู้เครื่องมือ3อย่างค่ะ ที่จะช่วยให้เรานะคะใช้ไพ่ Oracle ได้อย่างมีพลัง สร้างสรรค์และตรงไปตรงมาค่ะ ทั้งเพื่อการเติบโตจากการเผชิญหน้าและแก้ไขปัญหา พร้อมเป็นการเคารพเส้นทางชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ ในทุกการอ่านไพ่นะคะ สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจก่อนคือไพ่ทุกใบเนี่ย กำลังสะท้อนพลังงานที่สามารถแบ่งออกได้เป็น3ส่วนดังนี้ค่ะ 1 คือพลังงานของสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ 2 คือพลังงานของสิ่งที่เรากำลังดึงดูดเข้ามาค่ะ สุดท้ายคือพลังงานของบทเรียนและจุดที่เราต้องสังเกตและเรียนรู้ค่ะ เพราะไพ่นะคะไม่ได้กำหนดชีวิตเรา แต่ไพ่คือเครื่องมือที่สะท้อนนะคะ ให้เราเห็นพลังงานที่กำลังเคลื่อนที่อยู่รอบตัวเราค่ะ โดยเรานะคะอาจจะเปิดไพ่ขยายสักหนึ่งใบนะคะ ในจุดนี้เพื่อให้เห็นภาพสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะ แล้วนำมาเปรียบเทียบกับพลังงานของเราที่กำลังส่งออกไปในตอนนั้นค่ะ ว่าเรานะคะกำลังทำอะไรอยู่ แล้วมีผลกระทบอย่างไร เมื่อเราเข้าใจตรงนี้นะคะ เราจะไม่ใช้ไพ่เพื่อการฟันธง แต่เพื่อสังเกต ด้วยใจที่เปิดกว้างตรงไปตรงมา ไม่พึ่งพา และไม่ผลักไสค่ะ จะมี3แง่มุมนะคะ ที่เราต้องตีความแยกออกเป็นสัดส่วนดังนี้ค่ะ แง่มุมที่1นะคะ คือความหมายแกนหลัก ไพ่ทุกใบนะคะ จะมีความหมายที่เป็นแกนกลางนะคะ ซึ่ง จะชี้ให้เห็นการกระทำที่เหมาะสมที่สุดค่ะ เราควรถามตัวเองทุกครั้งว่าไพ่ใบนี้กำลังแสดงถึงแก่นพลังงานอะไร และศักยภาพสูงสุดเป็นอย่างไรค่ะ นี่คือเสาหลักนะคะ ที่เราจะนำมาเป็นบรรทัดฐานและปฏิบัติค่ะ พร้อมตรวจสอบไม่ว่าชีวิตจะพาเราไปทางไหนค่ะ แง่มุมที่2นะคะ ไพ่จะส่งสัญญาณเหมือนกันค่ะว่า เมื่อเราผลักดันพลังงานจนมากเกินไปเป็นยังไง พลังงานของไพ่ ถูกผลักดันจนเกินสมดุล เช่น ความกล้าหาญกลายเป็นความบุ่มบาม เราต้องสังเกตว่าเรากำลังกดดันผู้อื่นหรือว่าตัวเองมากเกินไปไหมค่ะ การอ่านไพ่ที่ดีนะคะ จะต้องเฝ้ามองจุดนี้ด้วยใจที่เป็นกลางและเห็นตามความเป็นจริงค่ะ แง่มุมที่3นะคะ สัญญาณเมื่อเรากระทำน้อยเกินไปค่ะ เมื่อพลังงานของเราไม่ถูกใช้อย่างเพียงพอ เช่น เราได้ไพ่ที่บอกว่าให้แสดงตัวตน แต่เรา กลับเก็บงำตัวเองจนปิดกั้น เป็นการที่ไพ่จะเตือนว่าพลังศักยภาพในตัวเรากำลังหดตัวอยู่ค่ะ จึงต้องแสดงตัวตนออกมา ข้อความนี้นะคะ ไม่ใช่การตำหนิ แต่เป็นโอกาสให้เราได้สังเกตเพื่อเติบโตอย่างเต็มที่ค่ะ มาเปิดไพ่เป็นตัวอย่างจริงให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจไปพร้อมกันนะคะ ไพ่ที่ได้คือ New Moon in Aries พร้อมข้อความที่บอกเราว่า ลุยเลย ในแง่มุมที่1นะคะ เราจะเริ่มจากความหมายหลักในคู่มือกันก่อนค่ะ ความหมายหลักนะคะ บอกเราว่าไพ่ใบนี้ กำลังส่งสัญญาณว่าโอกาสใหม่กำลังเปิดขึ้นสำหรับเราค่ะ และสิ่งดีๆกำลังจะมาถึง เลยถึงเวลาที่จะเริ่มต้นเพื่อทำอะไรบางอย่างอย่างจริงจัง เช่น โปรเจกต์ ความสัมพันธ์ หรือทำเป้าหมายชีวิต ดังนั้นนะคะ ให้เรามั่นใจลงมือทำด้วยความเชื่อว่าเราทำได้ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องความรักก็ให้เริ่มก่อน ถ้าเกิดเรากล้านะคะ ถ้าเป็นเรื่องการเงิน ก็ให้เริ่มลงทุนในสิ่งที่เราศึกษามาแล้วก็วิเคราะห์มาดีแล้วได้เลยค่ะ จุดสังเกตประจำวันในวันนี้นะคะ ก็คือ ให้เราโฟกัสที่ความกล้าตัดสินใจและความตั้งใจจริงค่ะ ทิ้งความลังเลแล้วก็เดินหน้าลงมือทำอย่างเต็มที่ และอย่าลืมยืนยันกับตัวเองนะคะว่า เราอยู่ในเส้นทางที่ใช่และอีกไม่นานจะสำเร็จค่ะ ถ้าเกิดเป็นในแง่ที่2นะคะ ถ้าเราลุยมากเกินไป สัญญาณที่อาจเกิดขึ้นก็คือ เราอาจจะรีบตัดสินใจจนขาดการวางแผนหรือว่าไตร่ตรองค่ะ อาจจะหุนหันพลันแล่น ลงมือทำก่อนคิด อาจจะส่งผลเสีย ทุ่มเทมากเกินไป เกินกำลังทำให้อ่อนล้า หมดแรงแล้วก็เครียดค่ะ ผลที่ตามมาก็คือเสี่ยงต่อความผิดพลาดสูง หรือว่าเสียหายมากกว่าที่คาดค่ะ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเกิดความตึงเครียด เพราะว่าบูมบามเกินไป เสียสุขภาพกายและใจ จนไม่สามารถเดินหน้าต่อได้อย่างเต็มที่ค่ะ และในแง่ที่3นะคะ ถ้าเราลุยน้อยเกินไป หรือว่ายังไม่กล้าเท่าที่ควร เราจะเริ่มเห็นว่าอาจจะรู้สึกลังเล ไม่มั่นใจ ไม่กล้าลงมือกับโอกาสใหม่ๆ เวลามีโปรเจกต์หรือเป้าหมายในหัว ก็ไม่กล้าทำจริงจังสักที เลยทำให้พลาดจังหวะดีๆไปค่ะ มัวแต่ชั่งใจจนเริ่มต้นเรื่องความสัมพันธ์หรือการลงทุนไม่ทันเวลาและโอกาสหลุดมือ ผลที่ตามมาก็คือ เราอาจจะมองไม่เห็นความก้าวหน้าไม่ได้พัฒนาตัวเองเท่าที่ควร พลาดโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตเราให้ดียิ่งขึ้นได้ สุดท้าย รู้สึกติดอยู่ที่เดิม กลายเป็นสะสมความกังวลและความเสียดายที่ไม่ได้ทำค่ะ จากตัวอย่างนี้นะคะ เราจึงสามารถใช้ไพ่ Oracle เนี่ยสังเกตตัวเองในระหว่างวันค่ะ และกลับมารีเช็คตัวเองในตอนเย็นหรือว่าก่อนนอน ว่าเราเป็นอย่างไรบ้างในวันนี้ ด้วยความตรงไปตรงมาและอ่อนโยนค่ะ การอ่านไพ่ Oracle ที่แท้จริง ไม่ใช่การหลงไหลในไพ่หรือยึดติดกับผลลัพธ์ แต่คือการใช้ไพ่เป็นกระจก ส่องดูตัวเอง อย่างตรงไปตรงมา และอ่อนโยน ด้วยความเมตตาค่ะ ไพ่ไม่เคยโกหก มีเพียงบางครั้งค่ะ ที่เราอาจจะหลอกตัวเอง ด้วยความกลัว ความอยากได้อยากมี เมื่อเรากลับมาอยู่กับพลังงานแกนกลาง สังเกตสัญญาณเตือนด้วยความจริงใจ และกล้าเผชิญความจริงด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ไพ่ทุกใบที่เราจับได้จะกลายเป็นเพื่อนร่วมทางที่พาเราเติบโตอย่างมั่นคงและสวยงามค่ะ ขอให้เพื่อนๆที่กำลังเดินทางกับไพ่ Oracle มีพลังในการสังเกต มีความรักในการเติบโต และมีศรัทธาในศักยภาพของตนเองเสมอค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ